ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เดอะไทม์สื่อเมืองผู้ดีปูดข่าวมาร์กอส อลอนโซแบ็กจอมบุกของเชลซีต้องการย้ายไปอินเตอร์มิลาน เพื่อร่วมงานกับอันโตนิโอ คอนเต้อดีตเจ้านายหลังมีปัญหากับแฟร้งค์ แลมพาร์ด แลมพาร์ดโมโหกับพฤติกรรมของอลอนโซเป็นอย่างมากที่พยายามชิ่งขึ้นรถบัสของทีมทันทีที่โดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งเวลาแมตช์บุกเสมอกับเวสต์บรอม 3-3 เมื่อวันเสาร์ หลังจากทำพลาด2จังหวะซึ่งทำให้สิงห์บลูโดนมวยโลกยิงนำไป 3-0 ในครึ่งแรกแลมพาร์ดเลือกเปลี่ยนเซซ่า อัสปริกตาลงสนามแทนมาร์กอส อลอนโซในช่วงพักครึ่งเวลา แบ็กซ้ายชาวสเปนิชถูกคาดหมายว่าจะขึ้นไปบนอัฒจันทร์เพื่อนั่งชมเกมและให้กำลังใจเพื่อนๆตลอด 45 นาทีที่เหลืออยู่ในสนามเดอะฮอว์ธอร์นแต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น ทว่าอลอนโซอาบน้ำและพยายามหนีไปดูเกมรถโค้ชของทีมทันทีที่โดนเปลี่ยนตัวซึ่งเป็นการกระทำที่แฟร้งค์ แลมพาร์ดไม่พอใจอย่างมาก ล่าสุดมีรายงานว่าอลอนโซใจลอยออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วและอยากย้ายไปเนลัสซูรีเพราะมองว่าอยู่ไปก็คงไม่ได้ลงเพราะเบนชีเวลย้ายมาจองตำแหน่งด้วยค่าตัวกว่า 50 ล้านปอนด์ แบ็คเลือดกระทิงทำผลงานดีที่สุดระหว่างค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกภายใต้การคุมทีมของคอนเต้ที่ให้เขาเป็นวิงแบ็กซ้ายในระบบ 3-4-3 พร้อมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อปี 2016 ถึง 2017 ด้านอินเตอร์ก็สนใจนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันแต่ต้องรอดูว่าจะสามารถเจรจาปิดดีลทันเส้นตายการย้ายสังกัดหรือไม่ Official เชลซีปล่อยรอส บาร์คลีย์ซบตักแอสตัน วิลล่าภายใต้สัญญายืมตัว รอส บาร์คลีย์มิดฟิลด์ชาวอังกฤษวัย 26 ปีบรรลุข้อตกลงย้ายจากเชลซีสู่แอสตัน วิลล่าเพื่อร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเป็นทางการภายใต้สัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ บาร์คลีย์เป็นสมาชิกของสิงห์บลูนับตั้งแต่มกราคม 2018 เมื่อเจ้าตัวย้ายจากเอเวอร์ตันมาร่วมทัพเดอะบลูที่มูลค่าราว 15 ล้านปอนด์และยิงให้กับสิงโตน้ำเงินคราม 1 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 3 นัดเมื่อรวมทุกรายการในซีซั่นนี้ก่อนที่เจ้าตัวจะเป็นหนึ่งในแข้งที่ต้องการหาโอกาสกับทีมใหม่เมื่อเชลซีเสริมทัพอย่างระอุในตลาดซัมเมอร์นี้ การได้ผู้เล่นที่มีคุณภาพระดับรอสเข้ามาร่วมทัพนับเป็นการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่าของพวกเราดีนสมิธกล่าวให้สัมภาษณ์ผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร ผมมั่นใจว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญของพวกเราและสามารถยกระดับทีมให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ปิเอโร ออลิซิโอผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของอินเตอร์มิลาน ออกมาตอบสื่อถึงข่าวลือซื้อเอ็นโกโล ก็องเต้กลางรับระดับโลกจากเชลซีไปให้กุนซืออันโตนิโอ คอนเต้ใช้ทวงคืนความยิ่งใหญ่ในลีกลูกหนังอิตาลีพวกเราทุกคนทราบดีว่าเอ็นโกโล ก็องเต้คือผู้เล่นที่มีความสำคัญสูงสุดสำหรับเชลซีและด้วยความที่พวกเขาเป็นสโมสรใหญ่ฉะนั้นจึงไม่มีความจำเป็นต้องขายเอาเงินอยู่แล้วผอ.งูใหญ่กล่าวกับ DAZN แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นหลักสำหรับอินเตอร์เพราะเท่าที่ทราบก็คือกุนซืออันโตนิโอ คอนเต้มีมิดฟิลด์เก่งๆให้ใช้งานอยู่มากถึง 8 คนและทั้งหมดล้วนอยู่ในแผนการทำทีมเพื่ออนาคตของเรา ถึงแม้ว่าทางงูใหญ่จากลีกเกาโชเซเรียจะปฏิเสธเรื่องซื้อมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสไปเรียบร้อยแล้ว แต่สาวกสิงห์บลูก็ยังอุ่นใจไม่ได้ เพราะล่าสุดเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ถูกโหมกระแสอย่างหนักว่าจะลุยปิดดีลให้ทันก่อนตลาดวาย ติอาโก้ ซิลวาเปิดเผยว่าเขาได้ขอคำปรึกษาจากวิลเลียน เพื่อนร่วมทีมชาติบราซิลก่อนจะย้ายมาเล่นในอังกฤษตามรายงานจาก BBC แม้ว่าปีกวัย 32 ปีจะย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปซบอาร์เซนอลหลังจบฤดูกาลที่แล้ว แต่อดีตกองหลังปารีส แซง-แชร์กแมงก็กล่าวว่า เขายังได้รับคำแนะนำที่ดีเกี่ยวกับทีมสิงโตน้ำเงินคราม ทันทีที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจบลง ผมก็ได้คุยกับวิลเลียนถึงเรื่องนี้ เขาพูดแต่เรื่องดีๆเกี่ยวกับเชลซีให้ผมฟัง เขาบอกว่าไปเถอะ คุณจะแฮปปี้กับที่นั่น ผู้คนที่นั่นยอดเยี่ยมมากๆ ซินวาเพิ่งได้ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกเป็นนัดแรกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ก็ไม่สามารถช่วยให้ทีมเก็บ 3 คะแนนได้ โดยทำได้เพียงบุกไปเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 3-3 แลมพาร์ดลั่นลูกทีมเจอเครื่องร้อนสุดๆหลังเบรกทีมชาติ แฟร้งค์ แลมพาร์ดผู้จัดการทีมเชลซียอมรับตามตรงว่าปัจจุบันนักเตะทัพสิงห์บลูยังมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายอยู่ และจะฟิตสมบูรณ์ 100% หลังพักเบรกทีมชาติครั้งถัดไปโน่นเลย หลังจากนี้เชลซีมีเกมใหญ่รออยู่ถึง 2 แมตช์ด้วยกัน คือการเจอสเปอร์และคริสตัลพาเลส ซึ่งผมคาดหวังจะได้เห็นลูกทีมยกระดับฟอร์มให้ดีขึ้นกว่านี้อีกหลายๆเท่า แลมกล่าวกับ BBC อย่าลืมนะว่าฤดูกาลนี้มันมีความไม่ปกติหลายอย่าง จนทำให้ช่วงพักร้อนและปรีซีซั่นเหลือน้อยกว่าปีก่อนๆ และมันก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องเรื่องสภาพความฟิตจนถึงปัจจุบัน และจากการประเมินของทีมงานเชื่อว่ากว่านักเตะทุกคนจะฟิตเต็ม 100% อีกครั้ง ก็ต้องรอจนถึงหลังพักเบรกทีมชาติครั้งหน้าเลย ซึ่งเอาจริงๆ ก็ไม่ได้นานเท่าไหร่หรอก ขอให้มั่นใจว่าทุกอย่างกำลังดีขึ้น เมนดี้ลั่นอยากยิ่งใหญ่เหมือนตำนานชาวแอฟริกันในทีมเชลซี เอดูอาร์ เมนดี้ผู้รักษาประตูเบอร์ใหม่ป้ายแดงของเชลซีประกาศอย่างหนักแน่นว่าอยากประสบความสำเร็จให้ได้เหมือนเหล่าตำนานชาวแอฟริกันทั้งหลายที่เคยค้าแข้งในทัพสิงห์บลู ถ้าใครสังเกตหน่อยน่าจะทราบดีว่านักเตะชาวแอฟริกันที่โด่งดังเป็นระดับตำนาน ส่วนใหญ่จะเคยเล่นให้กับเชลซีกันมาก่อนแทบทั้งนั้น มือกาวค่าตัว 22 ล้านกล่าวผ่านเว็บไซต์สโมสร โดยเฉพาะดิดิเยร์ ดร็อกบา มิเคล เอเซียง ซามูเอล เอโต้ จอน โอบี มิเกล พวกเขาโด่งดังสุดๆ ในช่วงที่ผมเติบโตผ่านวัยเด็กขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ ฉะนั้นถึงแม้ว่าพวกเราเล่นคนละตำแหน่งกัน แต่มันย่อมมีความอยากก้าวสู่จุดสูงสุดในวงการฟุตบอล เหมือนที่เราไอดอลของตัวเองเคยทำเอาไว้ และหวังว่าผมจะเป็นผู้รักษาประตูชาวแอฟริกันคนแรกที่ประสบความสำเร็จกับเชลซี คำแนะนำจากนายเก่า มูรินโญ่เผยความหมายตะโกนใส่แลมพาร์ด โชเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดเผยว่าที่ตนตะโกนแบบนั้นใส่แฟร้งค์ แลมพาร์ดกุนซือเชลซีเป็นเพราะต้องการแนะนำอีกฝ่ายว่าควรจะออกมายืนพูดที่ข้างสนามในตอนที่ทีมตกเป็นฝ่ายตามหลังก็เท่านั้น เมื่อวันอังคารที่ 29 กันยายนที่ผ่านมาสเปอร์ได้เปิดรังท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเจอกับเชลซีในเกมคาราบาวคัพรอบที่ 4 และสุดท้ายเป็นไก่เดือยทองที่ได้ผ่านเข้ารอบต่อไปจากการชนะในช่วงดวลจุดโทษหลังจากที่จบ 90 นาทีเสมอกัน 1-1 อย่างไรก็ตามหนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจของเกมนี้ก็คือการที่มูรินโญ่กับแลมพาร์ดมีปากเสียงที่ข้างสนามกันอยู่บ้างโดยบางช่วงทั้งคู่ก็ทะเลาะกันดูเดือดสุดๆทั้งที่พวกเขาเคยสนิทกันมากๆในตอนที่ยังร่วมงานกันที่เชลซี ทั้งนี้หนึ่งในสิ่งที่มูรินโญ่ตะโกนใส่แลมพาร์ดก็คือประโยคที่บอกว่าให้ตายสิว่าแฟรงค์ที่ตอนแกกำลังตามหลัง 0-3 แกไม่เห็นมายืนพูดแบบนี้เลย โดยมันเป็นการสื่อถึงเกมก่อนหน้านี้ที่เชลซีตามหลังเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปก่อน 0-3 แต่กลับมาเสมอได้ซึ่งหลังจบเกมไปแล้วนั้นมูรินโญ่เผยว่าตนตั้งใจจะสื่อว่าแลมพาร์ดควรจะออกมาพูดที่ข้างสนามแบบนี้ในตอนที่ทีมกำลังเสียเปรียบไม่ใช่ในตอนที่ทีมกำลังจะชนะพร้อมบอกว่าตนยังมีความรู้สึกดีๆต่อแลมพาร์ดเหมือนเดิม กุนซือชาวโปรตุเกสเผยว่ากับแฟรงค์นั้นความรู้สึกที่ผมมีต่อเขามันมีความสำคัญมากกว่าสิ่งที่เราพูดใส่กันสมัยเป็นนักเตะเขาทุ่มเทให้ผมอย่างเต็มที่อยู่เสมอและผมก็ไม่เคยลืมเรื่องนั้นเลยความรู้สึกที่ผมจะมีต่อเขาไปตลอดกาลก็คือเรื่องที่ว่าผมเป็นหนี้บุญคุณเขาจากการที่เขาเคยเป็นนักเตะชั้นยอดและเป็นเพื่อนที่ดีของผมสิ่งเดียวที่ผมพยายามจะบอกเขาก็คือเวลาที่นักเตะต้องการเรามากที่สุดก็คือตอนที่พวกเขากำลังจะแพ้มันเป็นเพียงความเห็นที่โค้ชแก่ๆมีให้กับโค้ชวัยหนุ่มที่มีพรสวรรค์สูงก็เท่านั้น ในเกมก่อนหน้านี้ที่พวกเขาเคยตามหลัง 0-3 นะผมเห็นใจเขามากๆเพราะเขาเศร้าสุดๆและนั่งนิ่งๆอยู่บนเก้าอี้ในแง่ของฟุตบอลนั้นผมไม่สามารถสอนอะไรเขาได้เขารู้เรื่องฟุตบอลเป็นอย่างดีมันเป็นแค่ความเห็นของผมก็เท่านั้นคุณควรจะมายืนพูดที่ข้างสนามในตอนที่ทีมของคุณกำลังจะแพ้และอยู่นิ่งๆในตอนที่ทีมของคุณกำลังจะชนะ นับถือเหมือนเดิมแลมพาร์ดยันไม่เคืองมูรินโญ่แม้โดนเหน็บแฟร้งค์ แลมพาร์ดกล่าวว่าตนยังนับถือโชเซ่ มูรินโญ่กุนซือท็อตแนมฮอสเปอร์เหมือนเดิมและไม่ได้โกรธอีกฝ่ายเลยแม้ว่าจะโดนตะคอกใส่ระหว่างเกมคาราบาวคัพรอบ 4 เมื่อวันอังคารที่ 29 กันยายนที่ผ่านมาก็ตาม อดีตยอดมิดฟิลด์ชาวอังกฤษเผยว่าเราก็แค่มีช่วงเวลาที่สนุกกับตรงริมเส้นผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับโชเซ่และผมคิดว่าเขาก็พูดแบบนั้นกับผมเหมือนกันผมก็แค่แสดงความเห็นถึงเรื่องที่เขาดูเหมือนจะคุยกับกรรมการมากกว่าคุยกับลูกทีมของเขาก็เท่านั้นมันเป็นช่วงเวลาของเราสองคนไม่ว่าเขาจะพูดอะไรที่ข้างสนามผมก็นับถือโชเซ่มากๆท้ายที่สุดแล้วเราก็รู้สึกดีต่อกันและสิ่งนั้นจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะลีกดังยุโรป 1. ข่าวฟุตบอลยุโรปคอสตาปฏิเสธดีลวูฟ รายงานจากคอริเล่เดโลสปอร์ตสื่อในอิตาลีเปิดเผยว่ายูเวนตุสได้พยายามที่จะปล่อยตัวดักกาสคอสตาตัวรุกริมเส้นวัย 30 ปีทีมชาติบราซิลออกจากทีมเพื่อนำเงินที่ได้ไปสมทบทุนดีลเฟเดริโกเคียซากองหน้าทีมชาติอิตาลีจากฟิออเรนติน่าแต่ดาวเตะบราซิเลียนได้บอกปัดโอกาสในการย้ายไปร่วมทัพวูฟแฮมตันวันเดอร์ 2. ข่าวฟุตบอลยุโรป โอดอยหวังฟื้นดีลเสือใต้ รายงานจากสกายเยอรมนีชี้ว่าคาลัมฮัสซันโอดอยตัวรุกริมเส้นวัย 19 ปี สังกัดเชลซี แสดงท่าทีต้องการที่จะย้ายไปร่วมทัพบาเยิร์นมิวนิกหลังจากเจ้าตัวไม่ได้เป็นตัวเลือกลำดับต้นๆของสิงห์บลูภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ด ทั้งนี้ฮัสซันโอดอยเคยตกเป็นเป้าหมายของทัพเสือใต้มาก่อนในซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่จนแล้วจนรอดดีลดังกล่าวก็ไม่เกิดขึ้นแต่อย่างใด 3. ข่าวฟุตบอลยุโรป เดสจอเปิดตัวบาร์เซโลนาเซอร์จินโยเดสแบ็คขวาวัย 19 ปีทีมชาติสหรัฐอเมริกา สังกัดอาแจ็กซ์ถูกจับภาพได้ว่าเดินทางถึงบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อย โดยคาดว่าเจ้าตัวจะเปิดตัวกับพลพรรคอาซูกรานาในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ ภายใต้มูลค่าราว 22 ล้านปอนด์ 4. ข่าวฟุตบอลยุโรป ลียงจอเซนปาเกตาเปิดทางอูอาซบอาร์เซนอล เดลิเมลสื่อในอังกฤษรายงานว่าลียงใกล้ที่จะปิดดีลคว้าตัวลูคัส ปาเกตาเพลย์เมเกอร์วัย 23 ปีทีมชาติบราซิลจากเอซีมิลานเต็มที่ภายใต้มูลค่าราว 18 ล้านปอนด์ โดยสื่อดังกล่าวคาดว่าแข้งบราซิเลียนจะเป็นตัวแทนของฮุสเซมอูอามิดฟิลด์วัย 22 ปีชาวฝรั่งเศสที่ตกเป็นข่าวพัวพันหนาหูกับอาร์เซนอล ทั้งนี้คาดการณ์ว่าไอ้ปืนใหญ่จะต้องจ่ายดีลอูอามูลค่าสูงถึง 45 ล้านปอนด์ 5. ข่าวฟุตบอลยุโรป ยูงทองกับมิดฟิลด์ดาวรุ่งเสือใต้ บาเยิร์นมิวนิกได้ตอบรับข้อเสนอมูลค่า 9 ล้านปอนด์ของลีดส์ในดีลมิเคลกุยซอง มิดฟิลด์วัย 18 ปีเป็นที่เรียบร้อย และดาวรุ่งรายนี้กำลังจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับต้นสังกัดใหม่เร็วๆนี้ 6. ข่าวลิเวอร์พูลหงแดงอาจขายบูสเตอร์ วิลสันและกรูยิชรวมกัน 60 ล้านปอนด์ รายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลได้รับข้อเสนอขอซื้อตัวเรียนบูสเตอร์ แฮร์รี่วิลสัน และมาโกกรูยิชเป็นที่เรียบร้อย โดยแม้จะอยู่ระหว่างการเจรจารายละเอียดต่างๆ แต่คาดว่ามูลค่าทั้ง 3 คนรวมกันจะสูงถึง 60 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามเรดแมชชีนยังยินดีที่จะเก็บพวกเขาไว้ หากไม่รับข้อเสนอสูงอย่างที่ตั้งเอาไว้ ต่อไปก่อนที่จะเปิดโต๊ะเจรจาอีกครั้งในตลาดนักเตะเดือนมกราคม 7. ข่าวลิเวอร์พูลฟานเดนเบิร์กเนื้อหอม เซฟฟานเดนเบิร์กเซนเตอร์แบ็กวัย 18 ปีชาวดัตช์ตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากสโมสรในบุนเดสลีกา 2 เยอรมัน แชมเปี้ยนชิพอังกฤษและเอเรดิวิซีเนเธอร์แลนด์ภายใต้สัญญายืมตัว โดยมีแมวมองได้เดินทางมาจับตาฟอร์มของเจ้าตัว กับเกม EFL Trophy ของลิเวอร์พูลชุด U21 ที่ปราชัยต่อทรานส์เมียโรเวอร์ 3-2 เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา ตามการเปิดเผยของลิเวอร์พูลเอโค 8. ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสือเหลืองปัดดีลซานโชสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานว่าบริเซียดอร์ทมุนด์ได้บอกปัดข้อเสนอมูลค่า 91 ล้านปอนด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในดีลเจดอนซานโชวันคิดวัย 20 ปีเป็นที่เรียบร้อย โดยทัพเสือเหลืองยังยืนกรานในมูลค่า 108 ล้านปอนด์ที่ตั้งเอาไว้เช่นเดิม ทั้งนี้รายงานฉบับเดียวกันชี้ว่าซานโชได้ตอบรับข้อเสนอส่วนตัวจากปีศาจแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา เหลือเพียงมูลค่าของจำนวนเงินที่พวกเขาจะจ่ายให้กับดอร์ทมุนด์เท่านั้น 9. ข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รายงานจากอาร์สื่อในสเปนชี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พิจารณาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวลูก้าโยวิชกองหน้าวัย 22 ปีทีมชาติเซอร์เบียจากเรอัลมาดริดภายใต้สัญญายืมตัว รวมทั้งยังมีอุสมานเดมเบเล่ตัวรุกริมเส้นทีมชาติฝรั่งเศสวัย 23 ปีจากบาร์เซโลนาเป็นเป้าหมายด้วยเช่นกัน เมื่อทัพอาซูกรานาต้องการปล่อยแข้งรายนี้ออกจากทีม เพื่อนำเงินไปสมทบทุนในการคว้าตัวเมมฟิสเดปายจากลียง อย่างไรก็ตามรายงานจากสื่อหลายสำนักเปิดเผยว่าเดมเบเล่ได้บอกปัดข้อเสนอจากปีศาจแดงไปเป็นที่เรียบร้อย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ